สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นกำลังใช้ประโยชน์จากที่ยูเครนขาดแคลนกระสุนจนกระทบต่อการป้องกันของพวกเขาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการรุกคืบยึดพื้นที่แนวหน้าฝั่งตะวันออกใกล้เมืองอาฟดิฟกาและยึดพื้นที่ได้มากที่สุดนับตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเมืองอัฟดิฟกานั้นเป็นเมืองหน้าด่านของยูเครนมาตั้งแต่เกิดการลุกฮือของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และหลังจากสงครามเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพยูเครนนั้นก็สามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้นานร่วม สอง ปีด้วยกันจนกระทั่งพวกเขาต้องถอนกำลังออกจากเมืองเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาตลอด สิบ สัปดาห์หลังจากตีเมืองอัฟดิฟกาสำเร็จทหารรัสเซียนั้นก็ค่อยๆยึดหมู่บ้านทางตะวันตกของอัฟดิฟกาทีละแห่งอาศัยจังหวะที่กองทัพยูเครนนั้นยังคงตั้งแนวป้องกันไม่ได้และลังเลที่จะเปิดเผยเรื่องการเสียดินแดนในพื้นที่ดังกล่าวพลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนเพิ่งออกมายอมรับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเสียหมู่บ้านทางตะวันออกไปแล้วหลายแห่งและตามการวิเคราะห์ของผู้สื่อข่าวนั้นรัสเซียชิงพื้นที่จากยูเครนไปได้มากและรวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่การรุกคืบใกล้เมืองเซเวโรโดเนตสก์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้ออกมาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกเพิ่มความเร็วในการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาซึ่งเพิ่งผ่านงบประมาณช่วยเหลือทางทหารก้อนใหม่ให้กับยูเครนมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐความคืบหน้าของรัสเซียยังคงเกิดขึ้นท่ามกลางความคาดหมายว่าพวกเขาจะเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยกองทัพรัสเซียนั้นกำลังทุ่มทรัพยากรเพื่อฝ่าแนวป้องกันทางตะวันออกของยูเครน สาม จุดได้แก่เมืองโปรตอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางทางทหารที่สำคัญทางตะวันตกของเมืองอัฟดิฟกาเมืองชาซิฟยาที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงใกล้เมืองบักมุตและเมืองคูราคอฟทางตะวันออกเฉียงใต้เจ้าหน้าที่ยูเครนเตือนว่าหากรัสเซียรุกคืบเข้าใกล้เมืองคูราคอฟมากขึ้นก็อาจทำให้พื้นที่ที่ฝ่ายยูเครนชิงกลับมาได้ในการปฏิบัติการตอบโต้เมื่อฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นต้องตกอยู่ในอันตรายขณะที่หากเสียเมืองชาซิฟยารัสเซียก็จะมีที่มั่นและสามารถโจมตีเมืองออสเจนตินิฟกาครามาทอสสโลเวียนและครูสคิฟกาได้ในทันทีซึ่งหากรัสเซียยึดเมืองทั้งสี่แห่งนี้ได้เป้าหมายในการยึดครองแคว้นโดเนตสก์โดยสมบูรณ์ของรัสเซียก็ใกล้บรรลุผลแล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่รัสเซียนั้นกำลังทำกำลังมีผลอย่างชัดเจนนะครับในช่วงเวลาที่ยูเครนนั้นกำลังเจอวิกฤตเรื่องของการขาดแคลนกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ